มาเลี้ยงปันกันกิน เออแล้วก็ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เว้าเอาชนะกัน เอาผิดเอาความเอา หลายๆอย่างที่อยากชนะกัน มันมีเท่านี้บ่ชีวิตเฮาเนาะ บางคนมีหน้าได้มูลมา เอออวดหน้ามูลบางคนก็อวดหน้าซื้อบางคนก็อวดรถ อวดของสิมีอยู่อวดว่าเจ้าของรวยอวดว่าเจ้าของมีเงิน มันมีส่ำนี้บ่ชีวิตเขา นะ เออเดี๋ยวก็เฒ่าเดี๋ยวก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่ ไปรักษานั่นไปรักษานี่โอ้ยเขาว่าจังสั่นเขาว่าจังสี่ เออป่วยเป็นน้ำนั่นเป็นน้ำนี่นะ มีเท่านี้บ่ชีวิต เลี้ยงลูกไปก็หวังว่า ให้ลูกใหญ่ขึ้นมา ให้เขาแต่งงาน มีครอบครัวที่ดีมีผัวดีมีเมียดี เออได้หลานดีมันมีเท่านี้บ่เบิดชีวิตอันนี้เนาะ อืมแล้วคิดเบิ่งแหน่หาอยู่หากินลำบากแบบใด บางคนก็มีต้น หมักม่วงหมักลำไยน้ำไห้น้ำหน้าก็หวงต้นม่วงต้นลำไยน้ำไห้น้ำหน้า เออผู้ใดไปลักผู้ใดไปขอกินก็บ่ได้จมดาเออแค่ หมักฮุงป้อหน่วยเดียวก็ หวงหมักเขียบกระดันมื้อนั้นเนาะ หมักม่วงกระดันมื้อนี้ก็หวงกันมันมีส่ำนี้บ่ของเบิดชีวิตคนนี่เนาะ เออบางคนก็อวดทรงผมอวดแขวแขวงามยิ้มยิงแขวท่านยิงแขวนี่ เอออวดสีศพท่าปากแดง เปดเลดพื้นลื่นอวดกันสีนั่นสีนี่เฉดสี ว่ะโอ้ยเจ้าว่าแม่นอีหยังเขามีเท่านี้ว่าชีวิตเขาเนาะ อืมนั่นคนน่ะอวดกางเกงในกันก็มีอวดยกทรงกัน อวดกางเกงอวดเสื้ออวดผ้าเนาะ โอ้ยมันมีเท่านี้บ่ชีวิตเขา เออแต่ละคนไหม อืมได้ลูกมากอะลูกก็บ่ทันได้ใหญ่ย่องเอาแล้วก็มี บ่ทันใหญ่อยู่เด้ เออหาก็เกิดมันก็เอาไปย่องเขาไปอวดเขาไปอ้างกันล่ะ <laughs> ตลกเนาะชีวิตคนนะ ส่งลูกไปโรงเรียนส่งหลานไปโรงเรียน เว้าพื้นย่องหลานดี เว้าพื้นลูกผู้อื่นหลานผู้อื่นบางทีก็เว้าพื้นลูกหลานเจ้าของเองหลายอันหลายอย่างมีตั้งแต่สารพันบรรยายความ ความอิหยังก็บ่รู้ในตัวเอง นะ ก็สิว่าว่าความหลงนั่นแหละ บรรยายว่าลูกจัง ผู้ใดเรียนดีแน่หรือว่ามีผู้มาย่องแน่ก็เอาขึ้นไปยกไปอวดไปอ้างกัน แล้วก็ไปทับถมเปรียบเทียบผู้นั้นบ่ดีผู้นี้ดีไป วนอยู่แค่นี้บ่เนาะ วัฏสงสารอันนี้ไหม จุดหมายมันอยู่ไสล่ะ ในแต่ละคนแต่ละคนนะ นั่นแหละแต่บ่ฟังความจริงคือธรรมะ ที่ผู้เพิ่นค้นพบพ้อมาคือพระพุทธเจ้าค้นพบพ้อมาเฮาบ่มีความเปรียบเด้ เฮาสิบ่มีความเปรียบความเทียบความเห็นเด้ คือคนที่วังวน อยู่ตั้งแต่เกิดมาในครอบครัวนี่ก็พากันหาอยู่หากินสอนหวก สอนหวกหาสันมะขามมากิน เอ้หนึ่งมะขามกินขัวหอยกิน เออตึกแหกิน งมปลาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักอื้อ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับผู้ใดได้หน่อยผู้ใดได้หลายก็อวดกันผู้นั้นบ่หมานผู้นี้หมานผู้นี้โศกผู้นี้บ่โศก ตลกสิ้นดีเนาะ เออ นี่แหละแต่ผู้มาขึ้นมามีอันนั้นนี่แน่ก็ว่าไปเรียนหนังสือจบมนั่นจบมนี่ผู้ไปเรียนมาแล้วก็หาอวดอ้างข่มเหงคนเนาะมันแปลกดีเลยละเออสัตว์เอ้ยสัตว์ <laughs> เออนั่นแหละสัตว์เป็นจังซั่น เจ้าของหมกมุ่นวุ่นวายอยู่กับการหาอยู่หากินสืบพันธุ์ เออส่งลูกเรียนหลาน หลายอย่างสุดท้ายก็เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นนั่นนี่นี่ เออตายจากกันก็ให้ฮ้องนำกันจัดงานศพก็หลงพะวง กันไปเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกไปสวรรค์ไปนรกสาปแช่งกันยกย่องกันวนไปได้มาเสียไป เออมันเป็นจั่งใดล่ะ นั่นแหละมีผู้ใดเคยเห็นอยู่ว่าความจริงอันนี้ไหม คือความจริงนี่ความจริงของชีวิต ของทุกสรรพสัตว์บ่ได้ว่าฝรั่งอังกฤษบ่ว่าคนไทยบ่เกี่ยวกับศาสนาเด้เฮาเว้าเรื่อง เฮาเว้าเรื่องธรรมะเฮาเว้าเรื่องความจริงของทุกสิ่ง ทุกชีวิตสรรพสัตว์ บ่ว่าสิเป็นนิโกอังกฤษหาอยู่หากิน พวกนั้นอยู่ในเมือง ที่จริงของเขาก็บ่แม่นแห้งแล้งดอกแต่ว่ามันบ่มีปัญญาซื่อๆ นะหาขุดเผือกขุดมันมาปั้น น้ำกินต้นงิ้วใหญ่ต้นงิ้วน้อยหาเอาปั้นน้ำกินหากินไปแล้วก็ตายไปให้นำกันผู้ใหม่ก็ตายไปผู้เก่าเกิดขึ้นอยู่เพราะสำนีวะเนาะ เออ หาปูหาปลาปลาดุกปลาช่อนปลาเข็งปลาหมอปลาซิ่วปลานั่นปลานี่สอนกุ้งสอนหวกมาสู่กันกิน เลี้ยงกันไปป้อนกันไปก็ตายไปให้นำกัน เนาะ มันตลกเลยเนาะเอามาคิดเบิ่งก็ดี บางคนก็มีความหวังหยังบุ เออนั่นแหละคำว่าหลงนี่เอิ้นว่าหลง หลงคือบ่รู้หยังเลยบ่จักหยังเลยเอิ้นว่าอวิชชาภาษาบาลีว่าอวิชชา เออหลงบ่ฮู้จักทางออกจากทุกข์บ่ฮู้จักทุกข์ บ่ฮู้จักทุกข์บ่ฮู้จักหนทางแห่ง การดับทุกข์บ่จักสาเหตุทุกข์บ่จักทุกข์ดับจักเป็นจั่งใดมีแต่หาอยู่หากินหาได้หาดีหามีหาเป็น เออหาหาหาแล้วก็ตายไปตายไปก็บ่มีผู้ใดสิได้อันหยังไปหยังอย่าง ในโดยวัตถุแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็มี ที่มันเกิดมันตายไปกับใจมัน มันเกิดไปกับใจไปเกิดใหม่เป็นใหม่เพราะส่ำนี้ไหม อารมณ์ความพอใจ คนนั่นคนนี้พอใจคิดฮอด ผัวฮอดเมียฮอดลูกฮอดเต้าฮอดหลานฮอดพ่อฮอดแม่นี่คือความพอใจนี่ความยินดีแล้วก็สิไปเกิดนำกันอีกโอ้สาธุเด้อมาเกิดนำกันเออฝรั่งก็ว่าคือกันเด้ ฝรั่งก็มาให้มาเกิดเป็นคู่กันอีกนะเจอกันอีกนะถ้าชาติหน้ามีจริงหรือบางที่ก็บอกว่า เออ ให้พระเจ้านั้นโปรดประทานพรให้ผู้ข้าได้เจอกันอีกเด้แปลงสั้นคือเขาบ่รู้ เออพวกนี้ก็คือบ่รู้ทอกันนั่นแหละ อืม เอาตัณหาเจ้าของแหละเป็นไงสา เออมาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่กันอีกเด้อเป็นยาอีกเด้อเกิดเป็นลูกแม่อีกเด้อล่ะเนาะ ผู้ใดแม่ตายพ่อตายก็ว่า มาเป็นพ่อข่อยอีกเด้อมาเป็นแม่ข่อยอีกเด้อมันมีอยู่เท่านี้บ่เนาะ เป็นทุกข์อยู่พ่อซ้ำนี่หนึ่งเด้ บ่จักทุกข์บ่รู้จัก รู้จักแต่ว่ามันอยากได้ดังใจแต่ว่า รู้จักบ่อันความได้ดังใจมาแล้วบางอย่างไปได้ดังใจมาแล้ว เออก็บ่รู้จักว่าพ่ออีกจักสิหาไปหยังอีกเด้เนาะนี่ล่ะเอิ้นว่าหลงเอิ้นว่าวน วังวน หากินหาอยู่สืบปั้น หาผัวหาเมียให้ลูกเต้าเล่าหลานโอ้ยพี่น้องเป็นได ผู้ใดคิดออกอยู่บ่ได้จังซี่ คิดหา บางที่หาอยู่หากินบ่ได้ พอลอยได้ลักเอาก็ลอยก็ลักเด้ เออหาอยู่หากิน ลักปลาขอนก็มีลักมะฮุงก็มีลักนั่นลักนี่ก็มี เพราะความหิวความกระหายความอดความอยากความอยากได้ เป็นสั้นแหละ เบิดตอนนี้บ่ เนาะ นั่นแหละ แต่ว่าให้เฮานั่น หันเข้ามาถามเจ้าของเบิ่งเจ้าของ เออเฮาอยู่ในระหว่างท่ามกลางคำสอน คำจริงล่ะเฮาเฮาอยู่ระหว่างความจริงที่เพิ่นนำออกมาแสดงบ่แห้งล่ะ ผู้รู้นั่นน่ะเพิ่นนำความจริงนี่ออกมาแสดง เออบัดนี้เฮาก็น้อมเข้ามาหาเจ้าของเองตัวว่ากูยังเป็นจังซั่น กูกูยังอยากได้หยังอยากเป็นหยังอยู่บ่นี่แหม กูกูอยากได้หยังกูอยากเป็นหยังอยู่บ่นี่แหม ก็เฮาฮู้แล้วว่านี่คือทุกข์นี่คือสาเหตุทุกข์ทุกข์คือการหาอยู่หากินการเกิดการตายการพลัดพรากการเจ็บการไข้การป่วยนี่แหม ความเข้าไปยึดในความบ่อยากได้ดังใจอันนี้แหมเห็นจักแล้วแหม คือเจ็บปวดขาปวดหัวปวดหลังปวดนั่นปวดนี่ในตัวเองนี่แหม เออเดี๋ยวก็ถอนแขวเดี๋ยวก็ปวดแขวเดี๋ยวก็แขวโกนเดี๋ยวก็แขวแมงเดี๋ยวก็หานั่นหานี่มารักษาอันนี้แหมทุกข์แหม ทุกข์อยู่ในก้อนทุกข์อยู่ในก้อนร่างกายอันนี้แหม เออตัวสาเหตุทุกข์ก็คือตัวใจนี่แหมความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนี่แหม เออเฮาอยู่ในระหว่างท่ามกลางมันแล้วเฮาฮู้จักว่าแห้งแล้วเด้นี่ หนทางหรือว่าทุกข์ทุกข์ฮู้จักแล้วเออถ้าบ่มีคำของผู้รู้โดยธรรม นำสัจจะแห่งความจริงนี่ออกมาเปิดเผยเฮาบ่มีตัวเทียบเลยเด้ เออไผเป็นครูก็อ้างว่าเป็นครู เออแต่ว่าเป็นครูแล้วก็วานสิมีอาชีพดีสิที่เป็นที่พอใจเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็บ่ว่าดอก เออ พูนไปเหลียวเห็นรถนำเขาก็อยากได้รถนำเขา ไปเหลียวเห็นว่าเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็หาซักหาสีหาหยังเขามาเพิ่มอีกแล้วก็ว่าเป็นหนี้เป็นสินบ่พออยู่บ่พอกิน เอ๊ะมันแปลกเลยเนาะ เออใจคนนี่เนาะ เออ เป็นตำรวจเป็นทหารก็เอามาอวดก็เอามาอ้างกันนะ เออห่างคนก็เป็นบ่ทันได้เกษียณตายก่อนก็มี นะมันเป็นจั่งใดล่ะ นี่แหมเป็นจั่งใดเฮาสิออกจากวังวนแห่งความคิดความหลงไหลเหล่านี้ได้ เป็นหยังก็สร้างเถอะแต่ละคนนั่นน่ะ เออ แต่ว่าอย่าลืมว่าจิตเจตนาในความคิดการกระทำ อันออกจากคำพูดมั่งทางกายมั่งล้วนออกจากใจของเฮา เออมันบ่หายไปไสเด้ความรักคนนั้นคนเกลียดคนนี้เอาเปรียบคนนั้นเอาเปรียบคนนี้คนทำผิดหรือทำถูกยังก็แล้วแต่ส่วนมากก็คือทำผิดนั่นแหละมันบ่ไปไสดอก เอออันนี้แหละ ที่เฮาว่างบ่เป็นเฮาบ่สามารถว่าง การกระทำของเฮาเองมาได้ เพราะว่าบ่มีผู้บอกความจริงโดยการปล่อยโดยการว่าง บ่มีผู้บอกแล้วก็บ่ไปศึกษาพร้อม ก็เลยอยู่จั่งซั้นเฮาเบิ่งโลดในบ้านเฮาแต่ละบ้านแต่ละเรือนน่ะ เฮ็ดคือเขามีชีวิตโดดเด่นอยู่ผู้เดียวในโลกเฮ็ดคือจังเขาสำคัญในในผู้เดียวในโลกนี่เด้ ในบ้านเรือนไผนั่นแหละติดกันนั่นแหละ มีน้ำใจบ่มีน้ำใจเป็นจั่งซั้นล่ะเอออีหลีนั่นล่ะเบิ่งโลด เฮือนใกล้กันหัวติดกันนั่นล่ะสิกินตับกินปอดกันอยู่พอส่ำนั้นเด้ว่าธรรมดาเด้ข่มเหงรังแกอยากได้ดีมีอยากเป็นแต่เขาย่องแน่ก็ดีก็จังซั่นจังซี่แต่เขาบ่ย่องก็เครียดเขาหาวิธีข่มเหงรังแกอยากทำลายทำลายกัน เออ จังซี่แหละ นั่นแหละพวกเฮาอยู่แถวนี้นึงเด้เนาะ ผู้ใดได้นั่งมากก็อิจฉาริษยาหาเรื่องใส่ เออแต่เขารวยมาแน่ก็ขายยาบ้าเดี๋ยวนี้ยาบ้ามันบ่รวยดอกเขาเขาเขาขายเป็นเม็ดละแต่ได้เขาเฮ็ดแผงละห้าบาทคือขนมนี่เดี๋ยวนี้ แผงละห้าบาทเด้ เออแผงละห้าบาท เศร้าห้าบาทนี่แหละเขาเฮ็ดแผงเต็มอยู่แต่กี้ยังว่าแบบนั้นอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่รวยเอามาใหม่ <laughs> หลายอันหลายอย่าง เออหาอยู่หากิน จะกินหากินก็อยากได้หลายก็หมู่อยากชนะหมู่เด้คำบอกก็อยากชนะหมู่อิหยังก็อยากชนะหมู่ ตลกน่าสงสารสัตว์ทั้งหลายที่เวียนวนอยู่ในความคิดอันนี้ ตลกมาก จังว่าเฮา คนให้มันพอคนคนให้มันพอตัวเองเนี่ยไปยึดหยัง ยังอยากได้หยังยังอยากเป็นหยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ ถ้าอยากได้อยากเป็นความคิดมันก็ดิ้นรนกวัดแกว่งหา แสวงหาคิดถึงผู้นั้นคิดถึงผู้นี้สิไปเอานั่นสิเอานี่นะผู้นั้นผู้นี้ไปแล้วบ่ได้ดังใจก็สูญเครียดสร้างกันถ้าได้ดังใจก็ติดต่อกันแน่ มันมีแต่ผลประโยชน์มันแปลกเลยเนาะ จังซั่น อันนี้เฮาหันเข้ามาหมู่ภิกษุนักบวชบัดนี้เออ เออถ้าพวกนี้บ่เป็นผู้นำจะไสเป็นผู้นำ ถ้าเฮามี ความเห็นตามเป็นจริงแล้วว่า เฮานี่ บ่อยากได้หยังแล้ว บ่อยากเป็นหยังแล้ว แล้วเฮาสิคิดเฮ็ดหยัง หมู่ภิกษุนักบวชทั้งหลายที่บวชเข้ามานี่จุดหมายใด จุดหมายหยังคือบ่ได้หยังแล้วก็บ่เป็นหยังอีกเข้าใจบ่ล่ะ เออ ก็จะจำเป็นสิคิดหยังสิไปคิดหาเอาหยังอีกในเมื่อบ่อยากได้บ่อยากได้คือบ่คิดหาบ่อยากเป็นก็คือบ่คิดเฮ็ดจักบ่เออ นี่ต่างหากเด้อันพวกภิกษุนักบวชคำว่านิพพานนิพพานแปลว่าดับ ดับหยังดับความเห็นนั่นเอง เออบ่มีความเห็นใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยแล้วเฮาสิคิดหาเฮ็ดหยัง เออหูทิพย์ก็ได้ไปหยังตาทิพย์ก็ได้ไปหยังเพราะส่ำนั้นแหละ มันสู่หูดีๆตาดีๆที่เฮาเห็นกันนี่บ่ได้ดอก เออ นั่นแหละหูดีๆตาดีๆยังว่านั่นทางไปหันทางไปนี่เออมองหันไปเอาหมกฮุงเด้อมึงไปเอาหมกม่วงเด้ออยู่อันพวกนั้นของไร้สาระ ของแปลกประหลาด ที่คนทั้งหลายนั่นหลงไหลเข้าไปคิดเข้าใจว่าล่ะ ของคิดตัวได้หูจักบ่นั่นนะจังซั่น แต่นั่นว่าหมู่ภิกษุนักบวช การที่ว่า บ่ต้องไปเคร่งครัดเคร่งเครียดหยังดอก ถ้าน้อมเข้ามาว่าเฮาบ่อยากได้หยังแล้ว เฮาบ่อยากเป็นหยังแล้ว เฮาสิคิดเฮ็ดหยัง นี่แหมแค่นี้นึงเด้ แค่นี้ ก็สิคิดเฮ็ดหยังซั่นถ้าบ่มีความคิดมันก็บ่มีอารมณ์ก่อเกิดในความอยากได้และอยากเป็นนั่นตัว แม่นบ่ล่ะ ถ้าบ่อยากได้หรือว่าอยากเป็นแล้ว มันบ่ไปลักไผตัวไผฆ่าไผเด้ ถ้าบ่อยากเป็นแล้วเนี่ยมันง่ายๆเลย มันบ่แม่นของยากดอกนี่ก็ดี หาเครื่องอยู่ตัวบัดนี้เออ ฮู้วิธีมันล่ะ แค่บ่คิดบ่นึกความรู้สึกก็เกิดบ่ได้ในความพอใจและบ่พอใจนะ หาเครื่องอยู่ก็อยู่กับลมหายใจมั่ง เออบ่ต้องไปเพ่นอิหยังมันยากดอกถ้ามันถ้ามันมีความคิดว่ากูบ่อยากได้หยังกูบ่อยากเป็นหยัง เออหาเครื่องอยู่ หาแนวเฮ็ด อ่านหนังสือมั่งอ่านนั่นอ่านนี่มั่งม่วนไปกับ การอ่านธรรมบทการอ่าน อิหยังล่ะ ต่างๆใน ประวัติองค์นั้นประวัติองค์นี้สนุกสนานเฮฮาไปกับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ว่างไปว่างไปก็ มีหยังแล้วก็อยู่กับลมหายใจเนี่ยอยู่กับตนเองนั่นแหละ นั่นแหละพึ่งตนพึ่งธรรม ธรรมคือความจริงในตนเออเฮาเว้าเรื่องของธรรมะเฮาเว้าเรื่องของสรรพสัตว์ในโลกในจักรวาลเฮาบ่ได้เว้าเรื่องอย่างอื่น เว้าเรื่องความจริงของตน เออเฮายังอยากได้หยังอยากเป็นหยังอยู่นั่นแหละ ถึงว่าแต่ละคนน่ะหันมาเบิ่งตัวเองเด้อ เฮาทุกข์เพราะว่าหยังเพราะว่าอยากได้กับอยากเป็น เออสาเหตุแห่งทุกข์เพราะว่าเฮาคิดหาในความอยากได้และอยากเป็น แล้ววิธีที่ดับทุกข์มันสิดับแบบใดเอ้าก็ในเมื่อบ่อยากได้บ่อยากเป็นกูสิคิดเฮ็ดหยังเท่านั้นนึงเด้ แน่ ก็เฮ็ดไปงอกๆแงกๆไปซ้ำตายเบิดได้ไผก็ดีเนาะ เออซ้ำตายเบิด พวกหาอยู่หากินพวกร่ำพวกรวยก็ซ้ำตายคือกัน เออพวกบ่รวยก็ซ้ำตายคือกันสุขทุกข์บ่ได้ขึ้นก็อยู่กับฐานะความมีและความบ่มี วัตถุสมบัติดอกอยู่ที่ความว่างใจ เอออยู่ที่ความว่างจิตว่างใจว่างมันเป็นนั่นน่ะเออพวกเฮาบ่อยากได้หยังแล้วนะ ซึ่งลึงอยู่โลดเออพอได้เฮ็ดก็เฮ็ดไปเฮ็ดอันใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเฮ็ดเออเฮาสิเฮ็ดประโยชน์ต่อผู้อื่นเท่านั้นประโยชน์ตนบ่มี อ่า บ่ได้อย่าไปหาความเห็นแก่ตัว บ่มีคือเฮ็ดเพื่อผู้อื่นอย่างเดียว นั่นแหละการบำเพ็ญจึงบ่ยากดอกเฮ็ดหยังขึ้นมีประโยชน์มากประโยชน์น้อยเนาะเป็นไปด้วยความรังแกเบียดเบียนทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินและบ่นอเนี่ย ก็คิดรอบคอบแล้วเออบ่มีผู้ใด อ่าข้อขาดว่าตายนำเฮาดอกเว้ยก็เฮ็ดตัว มันคิดยากอุกอังอันนั้นนี่หลายนะ แล้วคือนี่ไหมความจริงไหม <coughs> ความจริงในตนเองเด้อบ่เกี่ยวกับไผ อยู่ในเฮาเองทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยว่าอยู่กับลมนั่นแหละ เฮาสิ แล้วก็พวกนักปฏิบัติทั้งหลาย อย่าเพิ่งไปแสวงหาแนวอื่นเถอะ ถ้าเฮาอยู่ในจิตหนึ่งอันเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเป็นหนึ่งทรงฌานนี่เป็นวิธีที่เฮา นี่เป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกของเฮาเองก็อยู่ในก้าวแรกนั่นแหละ อันต่อไปมันสิฮู้สิเห็นหยังก็สร้างอย่านำเข้ามาคิดไหม มันก็บ่ต่างกันดอกกับเฮาไปเห็นต้นไม้ภูเขานะเออบิณฑบาตย่างเห็นหมา เห็นต้นไม้นั่นต้นไม้นี่เห็นเสาไฟนั่นสายไฟนี่ผู้นั้นกลับไปผู้นี้กลับมา เออเฮาสิดึงมาคิดเฮ็ดหยังถ้าเฮาบ่คิดเอามันสิทุกข์มาจากไส อันภายในภายในคือกันภาพหลอนภาพหลอกลวงภาพฝันมันขึ้นมาสิอันนั้นอันนี้ยังก่อกวนผู้อยู่มันคือก่อกวนมาทางใดแต่ของเป็นผู้ดึงขึ้นขึ้นมาเองจากบ่ล่ะ มันภาพผีภาพเปรตภาพนรกอิหยังก็สร้างมันบ่ได้มาก่อกวนเด้เนี่ยเออ มันก็พุดพุดขึ้นมาก็ปล่อยมันผ่านตัวภาษาจังซั่นซื่อๆก็ยังว่าเทียบเบิ่งคือจังเฮาขี่รถไปเห็นเสาไฟนี่แหละ เสาไฟสายไฟต้นไม้ภูเขาตามถนนหนทางถ้าจะมาคิดก็เก็บมาคิดว่าทุกอย่างก็เป็นบ้าประสาทตายตัวอันนี้ก็คือกัน เด้อเสียงวีดวีดแป๊ดแป๊ดเสียงสวดมนต์หรือเสียงหยังแล้วแต่ถ้าเฮาบ่นำมาคิดมันสิเฮ็ดอิหยังกับเฮาได้ มันบ่ได้มีพิษมีภัยอิหยังได้พวกนั้น ใจเฮาต่างหากได้ไปดึงมันมา แล้วก็เลยขึ้นเกิดความย้านมั่ง เกิดความพอใจมั่งพอใจได้เห็นรูปพระพุทธเจ้าได้เห็นรูปพระสงฆ์องค์นั้นองค์นี้หยุดมันบ่แม่นจักอย่างตัวเองสร้างขึ้นมาเองเบิดเข้าใจบ่ล่ะความพอใจตัวเองก็สร้างความบ่พอใจตัวเองก็สร้างนี่แหม เออถ้าบ่อยากเป็นหยังอยู่ซื่อๆโลดบ่อยากเป็นบ่อยากได้แล้วถ้ายังอยากเป็นอยากได้จะอยู่เสียเวลาไปหาเอา เออเสิกออกไปหาเอาอยากได้นั่นอยู่อยากเป็นนั่นอยู่เสิกไปหาตัวแต่ว่านั่งคิดเอาอยู่นี่บ่เนาะจังซั่นล่ะเว้ย จังว่าถ้าเฮาบ่อยากได้บ่อยากเป็นหยังแล้วก็เฮาสิคิดเฮ็ดหยังตอนนั้นแหละเอาพอละ ดูสิ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวเมวันโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสทิภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสทิภ วันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธา นัง นะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังพุทโธ ธัมมะถาโมธัมมะจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตัสสะนาสกาเทนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโห